ดูทั้งเกมนะครับ
ครับแฟนๆที่แพทสเตเดียม 3,684 คนนะครับ เกมนี้อาจารย์วิเชษฐ์เทียนทองผู้ตัดสินเริ่มมาเป็นอาร์มี่ได้ลุยก่อนนัดที่แล้วแพ้กับชลบุรีมา 0-1 ทำไมต้องการ 3 แต้มในวันนี้ครับทางอาร์มี่ส่วนสิงห์ท่าเรือพวกเขาไม่ชนะใครมา 7 นัดแล้วเล่นในบ้านวันนี้กะจะไว้ลายซะหน่อยแต่เป็นอาร์มี่ที่ลุยมาก่อนก็จบไม่ลง
ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นเกมที่ดูแล้วทำให้ สิงห์ท่าเรือเองก็ต้องระมัดระวังละว่าแขกผู้มาเยือนมีเขี้ยวเล็บพอสมควร
ครับ ยิงไกลของวติตรงนี้ก็ตรงตัวชนินเพื่อยึดตำแหน่งที่ชนินในเกมนี้
คือลูกยากไม่ค่อยมี
ครับ
นะมันเพียงแต่ว่า เกมกลางสนามของท่าเรือทำได้ดีวันนี้
โอกาสลุ้นของทางสิงห์ท่าเรือจูซุงวานแต่ก็ไม่เข้ากรอบเป็นการเตือนครั้งแรกครับผ่านไป 25 นาทีของสิงห์ท่าเรือว่าลูกจากแถว 2 อย่างนี้เป็นลูกที่พวกเขาทำกันได้น่ากลัวทีเดียวแต่แค่ทักทายก่อนยัง 0-0 อยู่ อยู่หน้าตัวเป้านะครับของจูซุงวานนี่ครับพอตั้งจังหวะได้สิงห์ท่าเรือมา ใหม่ก็ลอกบอลจากแถว 2 ตรงนี้ของทางคิมชิ่ง2มาแล้วกระชอกมาทางให้ทะลุตะได้ซัดเช็ดคานเข้าไป 1-0 นาที 27 ที่สิงห์ท่าเรือมีโอกาสแล้วทำได้ครับ
คือจังหวะยิงลูกนี้ก็ถือว่าเก๋าแหละนะครับคือยิงประคองเพื่อเข้ากรอบก่อน นะฮะก็ดูจังหวะ สารวุฒิก็ออกมาเยอะไปนิดนึง
ครับ
นะ
เป็น 1-0 ที่สิงห์ท่าเรือขึ้นนำใช้เวลาเกือบจะครึ่งชั่วโมงครับได้ประตูที่ต้องการทีนี้อาร์มี่ก็ลุยหวังจะตีเสมอได้ก่อนจบครึ่งแรกทศวรรษขึ้นมาแต่ยิงบอลไม่ฮุกให้บอลเชิดข้ามคานก็ยังตีเสมอไม่ได้ครับดูเร่งมากขึ้นแต่เร่งทางสิงห์ท่าเรือก็ช่วยกันบีบช่วยกันไล่ได้ดีทำให้อาร์มี่หาโอกาสยากครับพอมีช่องก็ต้องรีบยิงพอรีบยิงก็ไม่แม่นพอครับ ครึ่งหลัง อาร์มี่แก้เกมมาแล้วพยายามขึ้นเกมทางริมเส้นดูมงคลวันนี้ใช้พลังไปเยอะยิงด้วยซ้ายก็ไม่ได้ใกล้เคียงอะไรครับจริงๆของเขา
คือมงคลเองเนี่ยพอบอลไม่มีพื้นที่เนี่ยมงคลก็ ทำอะไรไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะ
เราดูจังหวะตรงนี้ฉลับลูกของปิยวิทย์ฉลับ พอเปลี่ยนทางแต่ก็ไม่เข้ากรอบนะครับลูกก็จะเปิด เกือบจะเป็น ลูกส้มหล่นของทางสิงห์ท่าเรือแต่ก็ยัง 1-0 อยู่ สิงห์ท่าเรือมีโต้นะครับอาร์มี่พยายามจะเปิดเกมลูกกระแสในครึ่งหลังสิงห์ท่าเรือก็มีโต้ดูจังหวะหลุดมาได้ซ้าย ของสลุตะโดนบล็อกไว้ได้ ได้แค่เตะมุมแล้วครับยังทิ้งห่างออกไปไม่ได้ ชลาวุธเองก็พยายามที่จังหวะบอลทะลุช่องของปิยวิทย์ให้กับสลุตะพลิกมาซัดได้ซ้ายไปติดคัปปลิกแล้วครับ ก็ยัง 1-0 เท่าเดิม อาร์มี่เร่งหนักข้อมากขึ้น ซิเกตเปิดเสา2โกลันขึ้นไม่ถึงแล้วบอลไปเข้าทางของเอเนโตภูมิภาชนินคว้าไว้หนึบเลยครับยิงลูกนี้ไม่ คมเท่าไหร่จากซิเกตเปิดมา แล้วบอลเลยไปหมดนะครับ จังหวะขึ้นโกลันกลายเป็นหลอกให้บอลไปถึงเอเนโตแต่มุมมันแคบเกินไปทำอะไรชนินไม่ได้แต่แฟนสิงห์ท่าเรือเองก็พอนำแค่ 1-0 เท่านี้ก็ เชียร์แบบใจตุ้มๆต่อมๆทศวรรษมาชิง 1-2 กับธนากรมาที่ทศวรรษปั่นไซก้อยไซ ไม่ห่างตัวชนินก็คว้าไว้หนึบนะครับยังตีเสมอไม่ได้ครับอาร์มี่พยายามเร่งมากขึ้น ช่วงทดเวลาบอลยาวขึ้นมาแล้วก็จบเกมไปได้ว่าสิงห์ท่าเรือทำได้ครับเอาชนะอาร์มี่ไปได้1-0ให้สิงห์ท่าเรือชนะนัดแรกในรอบ8นัดส่วนอาร์มี่